สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาติดตั้งการ์ดป้องกันปั๊มคลัตช์ ของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ทำไมถึงต้องติดตั้ง เดี๋ยวผมจะให้ไปดู Isuzu ก่อนหน้านี้นะครับ ที่บ้านผมเนี่ยมีแล้วมันก็เกิดปัญหา ผมก็เลยจะต้องซื้อตัวนี้มาติดตั้งเพื่อป้องกันไว้ก่อน เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัวแรกเลยที่เป็น Common Rail นะครับ ตัวเนี้ยมีปัญหาไปแล้ว เวลาที่เขาทดลองเนี่ย เขาจะทดลองแค่ มันทนไม้เหยียบได้ กี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ แต่ ในการใช้งานจริงเนี่ย มันมีความร้อน นะครับผม ตัวเนี้ยเคยเปลี่ยนไปแล้วปั๊มคลัตช์เนี่ย เวลาที่มันมีปัญหาอาการมันก็คือ มันจะเกิดการแข็ง ปั๊มคลัตช์มันจะแข็ง แล้วก็เวลาเหยียบลงไปเนี่ย บางทีมันก็รู้สึกเหมือนว่ามันไม่มีคลัตช์ก็คือมันไม่มีคลัตช์เลยแหละครับ ก็คือตัว คลัตช์เนี่ยมันไม่จาก ต้องเหยียบย้ำๆ แต่ว่ามันจะเป็นตอนที่รถหยุดนิ่งนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นของพ่อผมนะครับ อันนี้ไม่ไม่ค่อยได้ใช้จอดอยู่บ้าน นั่นนะครับ มันจะเป็นปัญหาข้างต้น แล้วก็ ปัญหาเนี่ย เวลาที่มันเกิดเนี่ย มันเกิดตอนที่รถหยุดนิ่ง หรือรถติดไฟแดง ถ้าเกิดว่ารถติดไฟแดงเนี่ย เราดับเครื่องเนี่ย มันก็จะไม่เป็น แต่ว่าถ้าเกิดเราติดเครื่อง เพราะว่ารถติดเนี่ย เราก็ต้องใช้แอร์ภายในรถนะครับ ไม่งั้นร้อนตายเลย เราก็จะต้องติดเครื่อง ซึ่งเวลาที่ลมมันไม่ผ่าน หรือว่าไม่มีการนำพาความร้อนออกไปเนี่ย คลัตช์เนี่ย จะมีปัญหามาก แล้วก็ตัวนั้นก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ติด อันเนี้ยผมก็เลยซื้อมาเพื่อป้องกันสำหรับ เจ้า Isuzu D-Max ของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไอตัวการ์ดป้องกันปั๊มคลัตช์เนี่ยมันจะติดตั้งง่ายหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ ว่า วัสดุเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ ในสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่มีฟอยล์กันความร้อนนะครับ เขากุมาให้เรียบร้อย แนวเชื่อม เชื่อมมาอย่างดีนะครับ มันมีหลายรุ่นนะครับที่เป็นสีสีสวยๆก็มีแต่ผมเลือกเอาแบบนี้นะครับอันนี้ราคาไม่ราคาไม่แรง เดี๋ยวใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดในการสั่งซื้อไว้ให้อ่ะเดี๋ยวมาดูจุดการติดตั้งกันครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดติดตั้งนะครับผม ทุกคนคงจะเห็นนะครับอันเนี้ย นี่นะครับ อันนี้ แกน น็อตตัวเนี้ยอันนี้เป็น น็อตตัวเมียเบอร์สิบนะครับให้เอาเบอร์สิบเนี่ยไขตัวนี้ออก อันนี้จะเป็นที่ยึดแคมสำหรับ ยึด แป๊บเบรกนะครับหรือว่าสายเบรกนั่นเอง นะครับสายท่อเบรกเนี่ย อันนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ ก็ให้คลายตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวกาบเนี่ยติดตั้งไปได้นะครับ โอเคเดี๋ยวติดตั้งกันครับ นี่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับนี่เรามาดูนี่นะครับเห็นไหม เห็นท่อไอเสียไหมครับนี่นะครับ สาเหตุที่ทำให้ปั๊มคลัตช์เนี่ยมันเสื่อมสภาพเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับท่อไอเสียนะครับ แล้วมันไม่มีอะไรบังเลย ตรงเนี้ยตัววิศวกรเนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาอย่างเดียว แล้วก็เวลาใช้งานจริงเนี่ย ข้อผิดพลาดเนี่ย ก็คือคนที่ใช้งานหรือว่าอู่ ถึงจะรู้นะครับว่าเวลาใช้ไปนานๆแล้วมันจะเป็นยังไงสำหรับผมเนี่ยเคยใช้ตัวเก่ามาก่อนนะครับ ปัญหาเนี่ยผมก็พอรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดไม่กัน ปั๊มคลัตช์เนี่ยปัญหามันเกิดแน่นอนในการที่มันเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ จะเป็นปัญหาลักษณะเดียวกันครับผมก็ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ดป้องกันปั๊มคลัตช์ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ตัวรุ่นใหม่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้รุ่นนี้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าดูแล้วตัวจุดยึดแป๊บสายเบรกนะครับ หรือว่าแป๊บน้ำมันเบรกเนี่ยมันอยู่จุดเดียวกัน มันน่าจะใช้กันได้ แต่พิกัดที่ผมแนบไว้ให้เนี่ยน่าจะมีสำหรับหลายๆรุ่นอยู่นะครับ ก็ ไปกด ดูแล้วก็เลือกเพื่อเอามาใช้ติดตั้งกับรถของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ